เออรี่เอ้ยไม่ใช่ น้องถังทอง น้องถังทอง นี่อะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะ นั่นนั่นนั่น
กลัวกลัว อืม กลัว
อ่ะลองจับดู กลัวกลัว อย่านะเราเห็นนะข้างบนนะไม่กลัวอะไรเลยนะ ไม่หาสีแดงๆหน่อย มองไม่เห็นเลย
เอามาเปลี่ยน
มาไปเอาแดงๆมา มันได้เห็นชัดหน่อยนะมาดิเอ้ยถังทอง <laughs> ถังทองอันนี้อันนี้ อืม อันนี้อะไร ของเล่นของใคร ของเล่นของใคร ดูเต้าอื่นมันจะเข้าขึ้นมาแล้วเนี่ย
จากทีนี้มานี่
แดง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 
ยูกิ
ยูกิ มาดูน้องลูก มาดูน้องเหรอ
ช้า พอแล้วมั้ง ปีศาจกวน ว้าย
ว้าขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
อืม
เจ้ายาชา ดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิ นี่มันปีศาจแท้ๆอืม อืม ของน้องลูก ยาชาของน้อง ยาชาต่อย ยังอีก ยังอีก ยังอีกยังอีกอืม นี่ของน้อง